ปฏิจจสมุปบาท เพราะไม่รู้จักทุกข์กระบวนการแห่งปฏิจจสมุปบาทก็เลยเกิดขึ้น ปฏิจจสมุปบาทมันทำหน้าที่ อยู่บนจิตใจเราก็ต่อเมื่อเมื่อเราไม่ได้เห็นความทุกข์ ปฏิจจสมุปบาทจะมีอยู่สองสาย สายที่หนึ่งก็เรียกว่าสายเกิดสายเกิดเขาเรียกว่าสมุทัยวาระหรือสมุทัยวัน สมุทัยวาระเนี่ยคือสายการนำเกิดในภพชาติตัวนี้จะเป็นตัวระบุให้เห็นถึง การสืบต่อภพ ปฏิจจสมุปบาทสายเกิดเนี่ยเป็นตัวชี้และบ่งบอกให้เห็น การนำเกิดภพว่าการนำเกิดภพนำเกิดภพ ในภพต่างๆเนี่ยด้วยเหตุปัจจัยอะไรด้วย การปฏิบัติของเราที่ถูกหรือผิดอย่างไรก็มาดูตัวเนี้ย มาดูตัวเนี้ยปฏิจจสมุปบาทสายเกิดเนี่ยสมุทัยเนี่ย เมื่อสมุทัยบอกว่าเพราะอวิชชามีสังขารจึงมี เห็นไหมเพราะอวิชชาแปลว่าอะไรอวิชชาคือความไม่รู้ไม่รู้อะไรไม่รู้ทุกข์ ถ้าไม่รู้ทุกข์มันนำเกิด แต่ถ้ารู้ทุกข์มันจะไปสู่สายดับทันที เข้าใจไหม สายดับเรียกว่านิโรธวัน เมื่อเรารู้ทุกข์ปุ๊บ สายเกิดคือสมุทัยไม่เกิดไม่มี ฉะนั้นสมุทัยจะนำเราไปสู่การเกิดได้เพราะอวิชชาคือการไม่รู้จักทุกข์ เห็นไหมถ้ารู้จักทุกข์ก็คือเป็นวิชชาคือการดับไปโดยไม่เหลือของอวิชชานั้น ก็เรียกว่าสายดับเรียกว่านิโรธวาระเมื่ออวิชชาดับสังขารก็ดับ ประเด็นมันอยู่แค่นี้นี่เองปฏิจจสมุปบาทคือกระบวนการและห่วงโซ่ที่มันสืบทอดตัวของมันเอง ผ่านตัวเราแล้วดึงเอา สิ่งที่เรายึดถือในระบบของขันธ์เนี่ยไปบังเกิดขึ้นในภพเพราะการบังเกิดขึ้นในภพ ก็คือการปรากฏขึ้นของขันธ์ก็คือตัวกายกับใจเนี่ย เห็นไหมล่ะตอนนี้เราได้กายใจกับความเป็นมนุษย์มา อาจจะมีบุญกุศล อำนวยผลให้เราบังเกิดขึ้นในภพ ในชั้นของเทวดา ในภพภูมิเรียกว่ามีขันธ์ของเทวดาด้วยบุญกุศลนั้น หรือถ้าเป็นอกุศลก็บังเกิดขึ้นด้วยขันธ์ของกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเปรตผีปีศาจอสุรกาย ทุกอย่าง มี กุศลกรรมอกุศลกรรมเป็นตัวกำหนดในการก่อเกิดแต่เหตุที่แท้อยู่ที่อวิชชา เหตุที่แท้อยู่ที่การไม่เห็นทุกข์ไม่รู้ทุกข์ พระพุทธเจ้าสอนให้เรารู้ทุกข์ก็เท่ากับว่าเป็นการตัดรากเหง้า ของกระบวนการแห่งการเกิด ปฏิจจสมุปบาทที่เริ่มต้นโดยอวิชชาจะถูกทำลายห่วงโซ่นี้ไป แล้วห่วงโซ่ของปฏิจจสมุปบาทที่ต้องทำลายคือต้องทำลายที่อวิชชาเท่านั้น ไปทำลายที่อื่นไม่ได้ นะเมื่อ เมื่อความไม่รู้ในอริยสัจสี่เกิดขึ้นปั๊บ สังขารจึงมีสังขารคืออะไรสังขารคือกุศลสังขารอกุศลสังขาร คือการปรุงแต่งทางใจเราที่เป็นบุญบ้างเป็นบาปบ้าง ใช่ไหมถ้าเรารู้จักทุกข์เนี่ยมันไม่ใช่บุญไม่ใช่บาปเพราะคำว่าทุกข์ไม่ใช่กุศลและไม่ใช่อกุศล ไม่ใช่ดีไม่ใช่ชั่ว มันคือทุกข์ ดีก็ทุกข์ไม่ดีก็ทุกข์คนดีทุกข์ไหม ทุกข์คนไม่ดีทุกข์ไหมทุกข์ เป็นพระทุกข์ไหม ทุกข์ เป็นโยมก็ทุกข์เป็นผู้ชายก็ทุกข์เป็นผู้หญิงก็ทุกข์เป็นแม่ก็ทุกข์เป็นลูกก็ทุกข์เป็นป้าก็ทุกข์เป็นอาเป็น อะไรก็ตามเป็นอะไรทุกข์มันมีความทุกข์หมด ใช่ไหมล่ะ ฉะนั้นทุกข์นี่เป็นสัจจะสัจจะไม่ใช่ดีไม่ใช่ชั่วไม่ใช่กุศลไม่ใช่อกุศลถ้าเรารู้ทุกข์อยู่มันไม่ใช่สังขาร มันจะนำเราไปสู่วิสังขารคือปราศจากสังขารไม่เป็นสังขารเมื่อไม่เป็นสังขารแล้ว กระบวนการแห่งสังขารก็ดับ เข้าใจไหมแต่ถ้าเราไม่รู้ว่ามันเป็นทุกข์ปุ๊บกระบวนการแห่งสังขารสืบต่อ นะเมื่อไม่รู้ว่าเป็นทุกข์นะมันจะเป็นบุญเป็นบาปเป็นดีเป็นชั่วเป็น อะไรเป็นสุขเป็นทุกข์อะไรขึ้นมา สังขารเหล่านี้จะก่อก่อตัวขึ้นในจิตเราเช่น เรารับกระทบกับอารมณ์หนึ่งอารมณ์ นะถ้าเป็นอารมณ์แห่งความหงุดหงิดขัดเคือง วุ่นวายไม่สบายใจขุ่นมัวหรือโกรธ หนึ่งอารมณ์แห่งความโกรธที่รับการกระทบเราแล้วเราไม่กำหนดรู้ว่านั่นคือทุกข์ปั๊บ ความโกรธนำไปสู่อกุศล สังขารทันทีเลยนะ จะปรุงแต่งจิตให้เราเป็นอกุศล เป็นสังขาราทันทีแต่ถ้าเรารู้ว่ามันเป็นทุกข์ปั๊บมันจะไม่ปรุงแต่งจิตให้เป็นอกุศล มันจะ เป็นสิ่งที่ถูกรู้ ความโกรธจะเป็นสิ่งที่ถูกรู้ เข้าใจไหมมันจะไม่ปรุงแต่งให้เป็นกุศลหรืออกุศล แต่ถ้าทำบุญปั๊บ บุญ แล้วเราไม่กำหนดรู้ว่านี่คือทุกข์ มันก็ปรุงแต่งให้เป็นกุศลเออตัวบุญเนี่ย พอปรุงแต่งให้เป็นกุศล กุศลนี่ก็ยังนำเกิดอยู่นะ อ่าถ้ากุศลนำเกิดงั้นเราก็ไม่ต้องทำเหรอ ไม่ใช่ ถ้าไม่ทำกุศลอริยมรรคจะไม่สามารถเกิดขึ้น ทำหน้าที่ในการ ตัดภพชาติในจิตเราได้ เพราะอริยมรรคจะ เกิดขึ้นในจิตโดยอาศัยกุศลจิตเป็นที่ตั้ง อริยมรรคจึงจะเกิด ฉะนั้นเราจึงต้องมีกุศลรองรับจิตแต่เราไม่ได้มีเพื่อยึดเอากุศลนั้น มาเป็นสาระสำคัญไม่ได้ฝากเป็นฝากตายไว้กับกุศลเพราะอะไรเพราะไปเกิดเป็นเทวดา หมดไหมเสื่อมสิ้นไหม ทุกข์ไหม ไปเกิดเป็นพรหมเสื่อมสิ้นไหม แล้วทุกข์ไหม อ่ามันก็ทุกข์อ่ะมันมันมันหนีไม่พ้นฉะนั้นกุศลแม้จะนำเราไปสู่วงจรที่ดีก็ตามแต่มันเสื่อมสิ้นได้ มันหมดได้ ก็เจอทุกข์ได้อีกเหมือนเดิมก็คือยังไม่ถึงที่สุดแห่งทุกข์ใช่ไหมล่ะเมื่อยังไม่ถึงที่สุดแห่งทุกข์ ก็ยังกลับมาสู่ การเสวยวิบาก อันเป็นไปทางกายทางวาจาทางใจที่เราเคยกระทำไว้ ในระยะเวลาที่ผ่านมาอย่ายึดติดแม้กระทั่งบุญกุศล ที่มันปรุงแต่งใจเราให้บังเกิดขึ้นในภพแม้จะเป็นภพที่ดีก็ตามไม่ควร ยึดถือการกำหนดรู้ว่ากายสังขารคือทุกข์จิตตสังขารคือทุกข์มันคือการตัดวงจรของกระบวนการแห่ง ปฏิจจสมุปบาทของสายเกิดที่นำเราไปสู่การเกิดแล้วเกิดอีกนะสังขาราคือการปรุงแต่งใจเรานี่แหละไม่ได้ปรุงแต่งที่ไหนนะ การเกิดนี่คือถูกปรุงแต่งให้เกิดขึ้นในภพจากกุศลสังขารหรือกุศลสังขาร ขณะที่เราฟังธรรมเพื่อ ทำความรู้ทำความเข้าใจในการที่จะ นำเราออกไปจากภพหรือวัฏจักรอันนี้ มันก็ถูกปรุงแต่งแต่เป็นการปรุงแต่งในร่างด้านอริยมรรคเพราะคำว่าทุกข์ไม่ใช่บุญทุกข์ไม่ใช่บาปแต่เป็นสัจจะเป็นสัจจะเรียกว่าความจริงความจริง ไม่อยู่ในข้างบุญหรือข้างบาปแม้จะเป็นสังคตะก็ตามแต่เป็นสังคตะที่ดับ กรรมทั้งปวง สังคตะที่มันดับตัวมันเอง